ของชำนาญนะครับมากี่ตัวครับนั้นนี้
ครับ 16ตัวครับร้านนี้16ตัวหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะ
ขายหมดแล้วครับ
ตัวนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้ไปแล้วฟันแท้กี่ซี่
ไปแล้ว ครบเลยครับ
ครบแล้วไปอยู่ที่
ครับ 40,000ครับ
40,000ไปจังหวัด
ท้วน ของนายกอะฮะ
อ๋อวันนี้มีนายกทวัฒน์นะครับ
ครับ
มาจากสุพรรณบุรี มาซื้อตัวนี้ไปแล้ว 40,000 บาทฟันแท้ครบถ้วน
ครับผม
นี่
เล่
ครับ
ตัวนี้ 34,500ครับ
ครับผมฟันแท้กี่ซี่
ไปเวียดครับ ไปเวียด
อ๋อ เวียดนามซื้อนะครับ
ครับผม
อันเนี้ย
37ครับ
ไปไหนครับ
ลุงตินครับ
ลุงตินไปสุพรรณบุรีสักกระโจม
ครับผม
ครับ
อันนี้ตัวละ 38,000พี่ยูครับ พี่บิน
นี่ 38,000
ครับผม2ตัวครับตัวละ 38,000 ครับ
ครับผม นี่
ตัวพ่อวัวตัวแก่นี่ 39,000ครับขายแล้วครับ
ไปแล้ว
ครับผม
นี่ 39,000นะครับเป็นพ่อวัวปลดระวางมาเนาะ
ครับผม ใช่ครับไปเพชรบุรีครับ
ครับไปเพชรบุรี FU 16 ฟาร์มไหนเราก็ไม่รู้นะเรามา 16ตัวเนี่ยมีงัวแบบไหนมาบ้างอะ
ครับผม เราก็ไม่ ชาโลเล่9ตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ แบบไหนขายดีแบบไหนขายได้ก่อน
ย้ายที่ แบบ ถูกครับ
แบบ
แน่นอนครับถ้าถูกมาขายได้ก่อนแน่นอนครับ
<laughs> ถูกขายได้ก่อน
มีฝั่งโน้นอีกตัวนึงครับไอ้ลายเสือ
ครับผม
ครับผมไปแล้ว
ไปเดี๋ยว ไปขายไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเคประมาณนี้นะครับหมดแล้วครับชำนาญหมดแล้ว
ครับผม
ตัวละ 39,000 ครับปั๊มตาแล้วเตรียมเดินทางครับ เป็นของทีมงานม่วงครับ2ตัว2ตัว 39,000 ตัวละนะตัวละ 39,000 78,000 เก็บพร้อมขึ้นรถ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ของทีมงานม่วงครับ
ทีมงานม่วงอ๋อ 30,000 เท่าไหร่นะอาตัวนี้ 33,000 ปิดการขายแล้ว ตัวนี้ก็30,000เท่าไหร่8ตัวนี้ 38,000ครับ ไปเข้าชุดกับ 39,000นะตัวนี้ถูกกว่าเพื่อน1,000 38,000 บาท เก็บ พร้อมขึ้นรถขายแล้วก็มีข้อเก็บนะครับ ของทีมงานม่วงครับ ตัวเปี่ยวนี่เท่าไหร่อาร์ม ตัวเปี่ยวนี่เท่าไหร่ ตัวนี้ 36,500 ขายแล้วครับเป็นวัว เปี่ยวครับ สองตัวที่อาร์ตจูง 39,000ตัวพี่กรมจูง 33,000 ตัวในอาร์มจูง 38,000 ชุดนี้18ตัวครับ 30,000 ต้นนะครับ 30,000 32,000 ประมาณนี้นะครับ ไป ไร่แสนสุขฟาร์มจังหวัดเพชรบุรีขอบคุณพี่น้องเพชรบุรีที่เปิดรับ วัวภาคเหนือไปขุนนะครับ เป็นวัวบามั่นผัดฟันแล้วครับสเปคครับผม หูสั้นหน้าแก่ เอ้า เดี๋ยวรอเขา ไล่ออกมาก่อนนะครับ สักครู่ ให้มันไปเลยใช่ไหม มาทีละครึ่งนะ ชุดนี้18ตัว ไม่ยอมมา ไปครับ 30,000 ต้นนะครับ ไปเพชรบุรีครับชุดนี้ ไร่แสนสุขฟาร์มจังหวัดเพชรบุรีครับมาซื้อกับเราครั้งแรกนะครับ หมอโจ้เป็นคนนำพาซื้อครับ
ให้มันลงมาเงี้ย ให้มันลงมามันได้ไหมให้มันลงมาตัวนี้มาเลย
ชุดนี้ 30,000 32,000 ประมาณนี้นะครับ สเปคครับหูสั้นหน้าแก่ ไปที่ ไร่แสนสุขฟาร์มจังหวัดเพชรบุรีครับ ขอบคุณพี่น้อง ไร่แสนสุขฟาร์มเพชรบุรีครับที่มาลองใช้วัวเหนือไปขุนนะพี่น้อง เอาวัวเหนือไปลองขุนดูครับสเปคครับ ผัดฟันแล้วทุกตัวครับ ผัดฟันแล้วทุกตัว ไปทีละครึ่ง เฮ้ยมันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวกลับ ใจเย็น เลี้ยวกลับ อ้าวไปแล้ว อย่าถอยหลัง ไปแล้วเลี้ยวแล้ว ไปแล้วไปแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วไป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  นู่นนะครับรถเพชรบุรีเตรียมตัวรอรับแล้ว ของพี่ย้อยครับมากี่ตัวนะพี่
14
ขายไปแล้ว
ขายหมด
หมดเลยปั๊มตัวบีตัวบีนะ
ครับผม โชคดี
แบบนี้ฟันแท้กี่ซี่พี่ย้อย
<coughs> 2ซี่ครับ
ครับ นี่ดูแลอย่างดี ก่อนขึ้นรถก็กินน้ำ
ฟันแท้ 2ซี่ แล้วตัวนี้ราคาถ้าหักตัวหนึ่ง
ตัวโตตั้งหักใช่ไหม
ตัวนี้ 40,000
ฟันแท้กี่ซี่พี่
ตัวนี้4ครับ
แล้วพวกนี้ขายไปเท่าไหร่
32,500 นี่
โอ้โห32,500ครับพี่น้อง
ดูตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
พิจารณากันนะ ว่ามันจะออกเท่าไหร่ 32,500นี่ก็ 32,500
ใช่
อันนี้ 40,000
นี่40,000
ครับ ไปต่อไปต่อ
เวียดนั่นน่ะทางในนู่น
ครับเดี๋ยวดูเวียนนะอันนี้ 32,500ใช่ไหมเนี่ย
32,500
นี่ก็ 32,500ครับผม
ใช่
ไปดูที่ขายให้เวียดพี่
เนี่ยเล็กสุด ฮะ
ไปดูที่ขายให้เวียดหน่อย
ไป
อันเนี้ย
<laughs> ด้วยกันเลย 32,500 11 ตัว
โดยกัน มีตัวเล็กอยู่ประมาณตัวสองตัวเนาะ
2ตัว
ตัวเล็กก็จะมีตัวนี้
ครับไอตัวเล่
กับตัวนี้ที่ว่าเล็ก
ครับ
ครับผม อันนี้เป็นชาโลเล่ไปเวียดนาม
ไปเวียดนาม
ชาโลเล่ตัวละเท่าไหร่พี่ที่ไปขายไป
คู่นี้96,000
ครับผม
เอ๊ะตัวนี้เขามาฝากไว้เท่าไหร่ว่า 39,500มันใช่มั้ยนะมันบอกให้เรางั้นน่ะ
ผมฝากไว้ <laughs> ใช่หรือเปล่า
คู่อ่ะ
<laughs> คู่นี้ 96,000นะตีตัวนี้เท่าไหร่พี่
คู่นี้ 96,000ตัวนี้ตัวเดียวเขาให้47,000ตัวนี้ก็เหลือ39
อ๋อ39 47,000
ครับ
ครับผมประมาณนี้ครับ ช่วงสุดท้ายนะครับมาสอบถามบทสรุปจากคนขายมั่งครับพบกับเจ๊ยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพนะครับ
จ้ะ
ด้านนี้วัวเข้าไปยังไงครับบ้างครับเจ๊
วันนี้หนูว่างัวเข้ามาแบบเยอะนะโกแล้วก็มาแบบ ทั้งลูกเลี้ยงงัวขุนตัวผู้ตัวเมียมาแบบพร้อมกันเลยอะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะ
ครับ มาพร้อมกัน ครับผมมาเจอกันหมดเลยพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
ใช่พร้อมใช่จ้ะ
แล้วการซื้อขายเป็นยังไงครับราคาขึ้นหรือลง
ราคาอาทิตย์นี้หนูว่าก็ปกตินะโกเพราะคนซื้อเลี้ยงสายขุนหรือว่าลูกเลี้ยงเขาก็ไม่ซื้อราคาที่แบบฉูดฉาดแต่ว่าอาทิตย์นี้ได้ขายกันทุกคน
ครับ อืม ครับ
ใช่ได้ขายกันทุกคนเพราะว่ามาแบบ ทางไกลก็มา
อืม
ต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่งลูกเลี้ยงมาเจอกันนัดนี้ได้ขายกันหมดทุกคนค่ะ
ครับผมถือว่าดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นใช่ค่ะ
ดีขึ้นเนาะ ครับผมแล้วก็วัวของเจยุ้ยจะมีวันไหนบ้างครับ
งัวก็ถ้าจะลงอีกทีนึงก็จะเป็น ให้มาดูวันพุธนี่แหละค่ะตรงกับวันตลาดเลย
<laughs> ให้มาดูวันพุธเลยครับ
ใช่ ใช่จะเป็นของแบบงัวจะลงใหม่นะทุกๆข้ออาจจะเป็นวันพุธ
อืม
แต่ลูกเลี้ยงก็มีทุกวันนะคะลูกเลี้ยง
ครับ ลูกเลี้ยงมีทุกวันนะครับ
ใช่จ้ะ
แต่สรุปให้คือวันถ้าวันนัดจริงๆถ้าจะมาเจอกันวัวเยอะๆ
ใช่
ก็
ก็คือวันพุธ
วันพุธ
ใจค่ะ
แล้วก็ออกวัน
ออกวันพฤหัส
พฤหัสนะครับ
จ้ะเพราะว่าใบย้ายก็ได้วันพฤหัส
ครับผม
จ้ะ
หวังว่านัดหน้าคงจะเยอะกว่านี้นะครับ
ใช่จ้ะ
ขอบคุณเจยุ้ยมากครับ
จ้า
หลังจากที่เราสอบถามจากคนขายนะครับเจยุ้ยแล้วก็เรามาถามของหมอโจ้บ้างครับหมอโจ้นี่เป็นคนซื้อนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับหมอครับ
ครับ
นัดนี้วัวเยอะหรือน้อยครับหมอครับ
เทียบจากนัดที่แล้วผมว่าค่อนข้างเยอะ
ครับผม ครับ
เยอะทีเดียวครับผม
เยอะเลยนะครับ
ครับ
แล้วหมอมาถึงวันไหนครับ
ผมมาเมื่อวานตอน 10 โมงครับ10 โมงเช้าครับ
อ๋อ ครับผม แล้วนัดที่แล้วหมอได้ไปกี่รถครับ
นัดที่แล้วซื้อไป3พ่วงครับ ครับผม
สามพ่วงแล้วเทียบราคานัดที่แล้วกับนัดนี้นะครับเป็นยังไง
นัดนี้ขยับขึ้นมาตัวละ 1,000 ถึง 2,000 บาทขยับขึ้นมา
อ๋อมันขึ้นใช่ไหมครับ
ครับขยับขึ้นมา
ขึ้นจากนัดที่แล้วเนาะ
ใช่ครับครับผมเพราะว่า
แล้วหมอ ครับ
นัดที่แล้วคนซื้อบางครับผมคนซื้อบางนัดนี้คนซื้อเยอะ
อืม อ่า กำลังจะถามสาเหตุของ
ครับผม ครับ
<laughs> วัวขึ้นอยู่พอดีเป็นเพราะว่า
ใช่ครับ
ราคาขึ้นลงของตลาดวัวเราเนี่ยเป็นเพราะอะไรหมอสรุปได้ไหม
ราคาในตลาดราคาวัวในตลาดนะมันขึ้นลงขึ้นอยู่กับ คนซื้อ
อืม
ถ้าคนซื้อเยอะ
ครับ
วัวก็จะขยับขึ้น
อืม
แล้วแต่ความสวยของวัว
ครับพ่อค้าก็เก็งกำไรได้อีกหน่อยประมาณนั้นใช่ไหม
เนาะ ครับผม ใช่ครับครับ
อ่า แล้ววันนี้หมอได้กี่ตัวครับ
วันนี้ผมได้20ตัวครับครับผม
มาตั้งแต่เมื่อวานได้20
ครับผม
ได้20ตัวเพราะอะไรหมอ
ที่ผมได้20ตัวเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราซื้อวัวเราคัดหน้าตา
อืม
คัดหน้าตาหูยาวเราไม่ได้เอา
ครับ
วัวหน้าอ่อนเราก็ไม่ได้ซื้อถูกไหมครับ
ครับ อืม
ครับผมครับ
ประมาณนั้นนะครับเอาสเปค
ครับ ครับจะคัดอะเพราะว่าเวลาเราไปขุนแล้วเข้าขาย
ครับ
มันขายออกง่าย
ครับ
ครับขายออกง่าย
อืม สรุปก็คือนัดที่แล้วคนมาซื้อน้อยราคาพอซื้อได้หน่อยหมอก็ซื้อได้สามพ่วง
ครับผม ครับผม ครับ ครับ 3พ่วงครับ
แล้วนัดนี้ คนซื้อก็มา
มาเยอะมาเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราคัดวัวเนี่ยพอเราคัดวัวเนี่ยเราก็ต้องยกให้กับ
เยอะ ครับ
คนซื้อที่เขาซื้อรวบซื้อแบบไม่คัดอย่างเงี้ยครับเราต้อง
อืม ครับเปิดโอกาสให้เขาซื้อก่อน
ยกให้เขา
อืม
ยกให้เขาซื้อก่อน
ครับผม
ครับผมฮะ
แล้วนัดนี้วัวรุ่นไหนขายดีครับ
ผมมองดูแล้วรอด 30,000 ก็ขายดีนะ
อืม
30,000 ก็มียก แล้วก็ 32,000 33,000 ก็ขายดี
ครับผม
ไปยัน 40,000 ถึง 50,000 ทุกรุ่น
สรุปแล้วคือดีทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นเลยครับเพราะว่ามองอยู่ดูในตลาดตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นวัวที่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสวย
อืม
ก็จะขายยากนิดนึงอย่างเงี้ย
อืมครับผม
ครับ
แล้วคิดว่าแนวโน้มนั้นน่าจะเป็นยังไงครับหมอ
ผมมองนัดหน้าน่าจะกระเตื้องขึ้นมาหน่อยราคาก็อาจจะ ดีดขึ้นมาหน่อยแต่ขึ้นอยู่กับคนซื้ออีกเหมือนเดิมนะฮะ ครับผมถ้าใช่ครับถ้าคนซื้อน้อย
ขึ้นอยู่กับคนซื้อ ครับ
ราคาของก็จะเบาลงมานิดนึง
อืม
นะครับผม
ใช่เพราะว่าไม่เหมือนกับขายอยู่บ้านเนาะมาขายที่ตลาดแล้ว
ใช่ครับ
อืมเอาอะไรก็ต้องขายประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับพอไม่อยากลากกลับแล้วก็ตอนนี้คือ ก็ต้องมีเรื่องของการทำมาย้ายกลับด้วยอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผม
อืม อืม ครับผม
ครับ คนขายก็ ไม่อยากต้องให้มันเป็นภาระในการกลับไปอีกอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม อืม ใช่ใช่
ครับ
ครับผม
ฮะ
แล้วก็สถานการณ์วัวอ้วน ทางบ้านหมอเป็นยังไงบ้างทางกาญจนบุรี
บัวอ้วนเหรอครับ กาญจนบุรีตอนนี้แขกใน เหมือนจะลดลงมาบาทถึง2 บาทแล้ว ขยับลงครับขยับลง
เพราะอะไรฮะเพราะอะไรครับ
ผมว่ามันเข้าหน้าฝนด้วยที่ถามแขกนะแขกบอกเข้าหน้าฝนกำลังการซื้อการกินอาจจะลดลงน้อยลง
ครับ อ๋อครับผม
ก็แขกเขียงก็ไปปรับสู้ราคากันในตลาด
อืม
ก็ปรับลงมา
ครับ
จากที่ราคา88 89 ตอนนี้แขกในจะตกหรือประมาณ86
อืม ครับวัวน้ำหนักเท่าไหร่
86 50 87 86ก็ อยู่ประมาณสัก550 ถึง600
อืม
ขึ้นอยู่กับความสวยของบัวอีกเหมือนกัน
ครับผม
ครับผมฮะ
อืม
ครับ
แล้วถ้าออกนอกประเทศนะครับต่างประเทศ
นอกประเทศตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็น คัด หน้าแก่หูสั้น
ครับ
89 90 91แล้วแต่ความสวยของวัวอีกเหมือนกัน
อ๋อครับผมแต่แพงกว่าแขกใน
ครับผม แพงครับแต่ว่าเป็น
อยู่แล้ว แต่เป็นวัวคัด
วัวคัดใช่ครับเป็นวัวคัด
คัดเอาเบอร์หนึ่งคัดเอาตัวเจ๋งๆไปประมาณนั้น
ใช่ครับถูกต้องครับครับผมฮะ
ครับผม แล้วตลาดวัวของเรา วันพุธออกพฤหัส หมอคิดว่ายังไงครับ
ผมว่าให้มันเป็นระบบระเบียบแบบนี้ดีที่สุดแล้ว
ดีไหมครับ อืม
จะได้เข้าใจทั้งคนขายและคนซื้อ
อืม
คนขายก็จะได้มาในวันพุธ
ครับ
พฤหัส
ครับ อืม
คนซื้อก็จะได้มาตั้งแต่พุธพฤหัสให้มันตรงกัน
อืม
ให้มันตรงกันจะได้เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
ได้ครับ ครับผม
ซื้อขายกันง่ายไม่ใช่ว่าเอามาขายแต่ไม่มีคนซื้อ พอเราจะซื้อไม่มีคนเอามาขายอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนเนี้ยตลาดทำเป็นระบบและระเบียบเรียบร้อยผมมองว่า
อ่า อันนี้เรานัดแล้ว
ในตลาดนัดหน้าวัวน่าจะเข้าเยอะกว่านี้เพราะว่ามันเป็นระบบขึ้น
อืม ครับครับเป็นระบบขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคได้ความรู้จาก คุณหมอไปนะครับนัดนี้แล้วนัดหน้าหมอมาใช่ไหมครับ
ก็ยังมาเช่นเคยครับผมครับยังมาครับ
โอเคครับ ครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นัดนี้หมอ